แค่ลืมตาตื่นขึ้นมาก็เป็นวันใหม่แต่ความจริงในใจยังคงเหมือนเดิมเรื่องร้ายๆที่เข้ามาปัญหาที่ค้างคาใจอยากให้มันหายไปพร้อมการเดินทางให้สายลมช่วยพัดพา ให้ป่าเยียวยาหัวใจ
สวัสดีครับผม ก็ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ประเทศประเทศหนึ่ง ยังไม่บอกว่าเป็นอะไรแล้วกัน แต่ถ้าคนเห็นรถข้างหลังก็น่าจะรู้แล้วนะ ก็ตอนนี้เราจะขับรถกันไปนะครับ เที่ยวในเมืองแห่งนี้ ส่วนจะเป็นที่ไหน เดี๋ยวพอไปถึงแล้วไปดูกัน ไป อะไรหนู ฮะ อะไรหนู ฮะ อะไรดำ
งั้นกินก่อนเลยแน่นอน เออดี
ตัวเล็กกินช้า ตัวใหญ่
น่าจะแบบกัน
ดำเหรอเราจะเดินทางจากจังหวัดตรังนะครับ ไปที่จุดหมายของเราก็ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อ นี่เรียกว่า นาซีดาแก
อันนี้ข้าวแกงธรรมดาใช่ไหมพี่ก้อย เหมือนกันเหมือนกันนี้แต่คนละแกงเหรอ
ข้างในมันคืออะไรพี่อันนี้ปลาเหรอ
อันนี้ปลาโอค่ะ
อ๋อ เป็นปลาโอนะครับ
อันนี้แต่พี่เปลี่ยนเป็นไก่
นาซีดาแกนั่นเองนะ นี่เราก็ข้ามตม.มาแล้วนะครับ แต่ที่สำคัญอย่าลืมพาสปอร์ตกันด้วยนะครับทุกคน นี่ครับ นี่ก็จะเป็นปั๊มของที่นี่นะ ก็จะมีพวกขายของอะไรทั่วไปตามปกตินะครับ ด้านในก็จะเป็นเซเว่น แต่ที่นี่จะเป็นทรีตหรืออะไรสักอย่างนะครับ มีพวกไอติมพวกอะไรปกติเลย นี่ครับ ก็ซื้อน้ำมา สองจุดห้า ริงกิตนะครับ ก็ตีไปประมาณเกือบ เกือบ อ่ายี่สิบ
สิบหก
เออ เกือบ เกือบสามอะไรก็ประมาณ แปดบาท
ยี่สิบบาท
อ่า เกือบยี่สิบ แล้วก็ใช้หน่วยนะ หน่วยก็เป็นเซน ร้อยเซนเท่ากับหนึ่งริงกิตนะ รอบนี้ก็มาแบบ ไพรเวท นะครับ สบายๆ ไม่ต้องขับรถเองเลย นั่งอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าใครจะเอารถมาเองเนี่ยเอามาได้ แต่ก็อาจจะต้องวุ่นวายหน่อยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการนำรถเข้าประเทศ แล้วก็ในการผ่านด่านเข้าออกอะนะ ไปกลับมันก็จะแบบมีขั้นตอนที่แบบเพิ่มเติมขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ก็เอาที่เราสะดวกแล้วกันเนาะ ก็เป็นสะพานที่ยาว สิบสาม กิโลนะครับ ในการที่จะเข้าไปจอร์จทาวน์ แล้วก็รถก็อาจจะติด สิบสาม กิโลเช่นเดียวกัน <laughs> ไกลเหลือเกิน
จริงๆ มีรถชนกันข้างหน้าค่ะ
อ๋อ ตอนนี้เรากำลังไปที่ชิวเจตตี้นะครับ จะเป็นหมู่บ้านชาวประมงเก่า นี่ครับ ก็ พาพี่หลวงเขามาเที่ยว นี่ ไกด์กิตติไกด์กิตติมศักดิ์ <laughs> มาเที่ยวกันได้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง contact ไว้ให้นะ พี่ก้อยจะเป็นไกด์พาเที่ยวที่โซนมาเลนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าสถานที่แรกจะเป็นยังไง เป็นศูนย์อาหารของบริเวณนี้นะครับ ถ้าใครมาก็แวะกินข้าวตรงนี้ได้ นี่คือบริเวณชิวเจตตี้ นี่ถ่ายรูปไหมพี่หลวง
นี่ถ่ายตรงนี้เธอ
มีท่าเรือ
นี่ถ่ายตรงคนนอนอ่ะ ตรงภาพ
ตรงนี้จะเป็นจุดเช็คอินของที่ชิวเจตตี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีคนมาชอบถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายครับ แล้วก็ตลาดแห่งนี้รู้สึกว่าจะได้ขึ้นกับยูเนสโกด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิด ที่นี่ดูดิ ปลาเข็มตัวใหญ่มากเลย สีสวยด้วย ดูเหมือนเกาะเกร็ดบ้านเราอะครับ ถ้า ใครนึกไม่ออกก็ เกาะเกร็ดชิวๆ เป็นที่เล็กๆนะ เกาะเกร็ด แต่ว่าได้การขึ้นเป็นของยูเนสโกนะครับ ก็ต้องอนุรักษ์นะ ก็ เดินเที่ยวกันร้อนๆนิด ของชิวเจตตี้ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมย้ายไปที่อื่นก่อนแล้ว เพราะว่าร้อนแล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวที่จะกินปิดนะครับ แต่ ตอนนี้ก็ผมแวะกินข้าวที่คาเฟ่นะครับ ก็ เป็นคาเฟ่เล็กบริเวณชิวเจตตี้นะ ก็ ดูแล้วมันก็ เออแบบบรรยากาศมันก็ feel ริมชายทะเล ถือว่า เขาก็ทำได้สวยนะ แถวนี้ก็มีเอกลักษณ์ แต่ข้ามถนนยากมากนะที่เนี่ยผมบอกเลยว่าแบบ คือยากอ่ะ <laughs> ถ้าจะข้ามฝั่งนี่คือแบบวุ่นวายนิดๆ โอเคเดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนนะครับ ไม่รู้ว่า
คล้าย
คืออะไร กินน้ำพริกชิมหน่อย
ๆจะบอกว่าไงวะพริกเผาอ่ะ
อืม
อืม
ใช่คล้ายๆพริกเผานะครับ ก็น่าจะอร่อยอยู่ กินก่อน feel แบบทรงอังกฤษอังกฤษหน่อยนะครับก็
ที่นี่มันเป็นเมืองขึ้นอังกฤษ
ใช่ครับ ใช่ก็ได้รับอิทธิพลจากตอนเป็นเมืองขึ้นนะครับ
อีกห้าสิบเมตรเมื่อถึงวงเวียน ใช้ทางออกที่หนึ่ง
อ๋อ นี่ก็คือนาฬิกาควีนวิกตอเรีย
ใช่ นี่เรียงเลย หนึ่งเก้าแปดสอง
แล้วก็ มันก็จะมีทะเลนะครับ
เส้นนั้นนะ
ยิงข้ามทะเลบูข้าม นี่มีอุโมงค์ด้วย นี่ครับก็ นี่เป็นปืนใหญ่ นี่ครับจะเป็นบรรยากาศปืนใหญ่ติดทะเล ในรูปว่าทำมาสวยเชียวอุโมงค์นะครับที่ บังเกอร์หลบภัย อ๋อ ถ้าเป็นที่นอนแล้วก็มีเท่านี้เลย นี่ก็จะเป็น อ่า มีความเป็นอังกฤษนะครับ เพราะว่าบริเวณนี้ก็เคยถูกเป็นเมืองขึ้นอยู่นะ สวยนะครับ มันก็ดูแบบ มีความแบบ เป็นต่างชาตินิดนึง เป็นตึกที่แบบบริเวณนี้ดูว่าแบบเออ สวยงามดี มัน มันไม่ใช่เป็นโรงแรมนะ มันคือเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่นะครับ นี่ก็จะมีแบบ พวกสวนน้ำนะ อยู่บนหลังคาเรือใหญ่มากนะครับ ถ้าดูคือตั้งแต่ตรงนู้นยันตรงนู้นเลย
รถตรงไหนดีคะ
อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร เลี้ยวขวา
นี่คืออะไรก็ไม่รู้นะ ไม่มีความรู้เลยตรงนี้ จักรยานอยู่บนนี้ด้วย เท่เลย บริเวณนี้ที่ street art มันก็จะมีเป็นเหมือนวัดนะครับ วัดจีนนะ ผมก็ไม่รู้ว่าชื่อว่าอะไรก็ สวยงามดี เดี๋ยวไปกันต่อ นี่ครับก็เป็นซอย สวยงาม ซอยนี้ก็ เป็นอีกส่วนหนึ่งของ street art นะ ก็จะมีร่มประดับสวยนะ ถ้าใครชอบถ่ายรูปก็มาได้ครับ แล้วก็ มีสนามแบบสไตล์แบบอเมริกัน street street เพียบเลย <laughs> การเดินทางนี่ถ้าคุณขี้เกียจเดิน ก็จะมี
ประมาณร้อยยี่สิบนี่
ก็กินอะไรนะ
เชนโด
ชันโด
เชนโดกับอันนี้อันนี้คือ อันเนี้ย พวกเนี้ยเรนโบว์อะไรเนี้ยมันเป็น
เขาเรียกชันโดหมดเลยเหรอ
ไทยอะไร เชนโดอันนี้
อ๋อ
สั่งมาถ้วยเดียวก็ได้เดี๋ยวกันเออแล้วก็เรนโบว์
อ่า เชนโด
ที่ที่เป็นดังๆของอันเนี้ย
อ๋อ คือเรนโบว์กับเชนโดดัง
อ่า
แต่
แล้วก็อันนี้ก็อร่อย
เดี๋ยวเราเข้าไปลองกันดูครับ ใช่ไหมพี่
ใช่เชนโดก็คือรสช่องเขียว
เชนโด ลอดช่องเขียวกับอะไรถั่วแดง
ถั่วแดงแล้วก็ใส่แบบ น้ำกะทิ
อ่า
แล้วก็มันเหมือนกับมี มีน้ำตาลแดงอะค่ะ
อ๋อ โอเค เรียกว่าเรนโบว์นะครับ อ่า อันนี้เป็นไอติมมะพร้าว
เรนโบว์บอล
เรนโบว์บอลนะครับ สามารถดึงขึ้นมาอย่างนี้ได้ หักล่วงหัก
ไม่หวัง
<laughs> ลองชิมก่อนนะครับว่าอร่อยไหม นี่ก็เป็นจุดบริเวณที่เขาชอบมาเดินเที่ยวแล้วก็ซื้อของนะครับ จะมีชาวต่างชาติเยอะมากนะบริเวณนี้ มินิลาเบลอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็
มินิลาเบล
ตรงนี้จะเป็น
แรงงานเล็กๆ
จะเป็นจุด ที่เรียกได้ว่ายอดฮิตของคนที่นี่นะครับ คือ การถ่ายรูปกับเจ้าจักรยานอย่างนี้นะครับ ถ้าดูเนี่ยจะมีคนต่อคิวเยอะมาก นะ จะมีคนต่อคิวเพื่อถ่ายกับเจ้าจักรยานอันนี้นั่นเองนะ อ่า นะครับ เพียบเลย กำลังจะไปขึ้นรถกลับโรงแรมแล้วนะครับ เพราะนี้ร้อนแล้ว ฝนก็ใกล้จะมานิดนึง นี่เป็นบริเวณจอร์จทาวน์นะ แยกจอร์จทาวน์ที่ว่า อเมริกันสตรีท สังเกต
จักรยานนี้ก็สามารถหยอด แล้วก็ขับได้เลย พิงคาวาน่าโฮเทล
ใช่ ดูว่าจะพิงค์สมชื่อไหม
มาแล้วค่ะ
ดูเรื่อง
รู้เรื่อง ถึงแล้วค่ะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
นี่แหละพิงค์ไหมล่ะ พิงค์ไหมล่ะ
จริงมั้ง
โอ้โห บาร์บี้สุดๆ บาร์บี้มากๆฮะ มาจอดข้างหน้าเลยเหรอ เหมือนแบบคาราโอเกะสักอย่าง นี่เข้ากับกระเป๋าเลยครับ โอ้โห เดินขึ้นมาเป็นห้องสีชมพูจริงๆ ฮะ ดูว่าชมพูไหมฮะ ชมพูจริง เดี๋ยวก่อน ซื้อ bath bomb มามีอ่างไหม โอเค โอเคครับ มีอ่าง เนี่ยครับ ก็เป็นบริเวณ คาเฟ่ที่พักที่เรามานะฮะ สวยเจอ เนี่ยครับ ก็จะมี เห็นไหม เป็นสีชมพูหมดเลยนะครับ บอกเลยว่าใครชอบสีชมพูนี่ ห้ามพลาด สุดยอดไปเลยบริเวณนี้ อ่ะ นี่ถ้าเห็นกลมๆตรงนี้นะ นี่นี่ก็คือสกายวอล์กนะครับ กลางคืนมันจะเป็นแสงนะครับ เดินจะมีคนเดินวนรอบอยู่นะเนี่ยจะมีคนเดินวนรอบตรงนี้ นี่ครับ นี่คือเวลา หนึ่งทุ่มของมาเลเซีย ดูสว่างจ้าเลย ทุ่มหนึ่งไม่ยังไม่มืดเลย นะครับยังสว่างแบบ ทุ่มหนึ่งแล้ว รู้สึกแบบว่าผิดเวลามาก เป็นบ้านเราทุ่มหนึ่งนี่เริ่มมืดแล้วนะ ที่นี่ยังเหมือนประมาณสักสี่โมงห้าโมงนะนี่จุลศิษย์เนาะ นี่
แต่ไม่ดีนะ
ไม่รู้ชื่อเมนูอะไร
อยู่วันวันนะนะไม่ไม่เคยได้เพิ่งเข้าใจไหมวะ
แต่น่ากิน
มันนะนะมันว่าเนี่ยเออวันนั้นเรากัน
หลังจากเรากินข้าวเสร็จนะครับ ก็กำลังจะเดินทางไปที่มัสยิดลอยน้ำนะครับ ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่ขึ้นชื่อ แล้วก็จะไปเดินเล่นบริเวณชายหาดอะไรเงี้ยครับ ก็ยังไงดูเวลาอีกทีว่าจะไปทันหรือเปล่า ก็ นี่คือมัสยิดลอยน้ำนะครับ สวยงามนะครับตรงนี้ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน เขามา เล่นน้ำชายหาดนะครับ แล้วก็กินเหล้ากินเบียร์กันต่อนะครับ ฟีลเหมือนพัทยาอะไรประมาณนี้นะ ก็ ประมาณนี้เลย
ก็ดีอยู่นะ
ก็ ตอนนี้ก็เดินเดียวนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นเหมือน โซนแบบ อังกฤษนิดๆนะครับ ก็สวยงามดี ยาวๆไปเลยตรงนี้ จะเป็น เหมือนขึ้นมาก่อนนะครับ ที่นี่ก็จะมีเนี่ยครับทรวดทรงแม้ถ้าเราดูตึกรามบ้านช่องก็จะเป็นสไตล์อังกฤษ ก็ เป็นจุดที่มีร้านค้านะครับ แล้วก็มี อะไรให้เราเดินเลือกซื้อเลือกหากินกันนะ แต่ว่าตอนนี้ดึกแล้วก็จะไม่ค่อยมีอะไรนะ นะครับ ตอนนี้ก็ เป็นเวลาประมาณ สี่ห้าทุ่มนะครับ ซึ่งเราก็อยู่บริเวณที่เป็น ร้านนั่งชิลร้านนั่งกินนะครับ ก็ยาวๆไป เดี๋ยวเราเดินดูดีกว่า คนไม่ค่อยมีนะครับวันนี้ ก็ถือว่าบรรยากาศดีโล่งๆก็เดินกันต่อไป ตอนนี้ผมอยู่บริเวณอินเดียสตรีทฟู้ดนะครับ ถ้าสังเกตก็คือเนี่ยด้านหลังของเรานะครับ ก็ จะเป็นธนาคารของอินเดียนะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นอินเดียแบบ ยาวๆเลยนะครับ เนี่ยถ้าดูก็ เป็นอาหารอินเดียนะครับ แต่ว่าผมมาเดินกลางคืนก็จะปิดไปหมดแล้ว ก็ยังเหลือด้านหน้าบ้างนะครับ ที่ยังไม่ปิดนะ เดี๋ยวผมก็ถ่ายให้ดูเรื่อยๆแล้วกัน อ่า เนี่ยครับ ทุกอย่างก็อยู่ประมาณนี้ ยามดึกที่นี่ก็ ยังมีแสงสีไฟนะครับ มีรถวิ่งอยู่ปกตินะ นี่ครับ เราก็ อินเดีย feel อินเดียเลย นี่ แต่ว่าเรามาตอนดึกก็ จะปิดกันหมดแล้ว ก็ feel แบบนี้เลย โอ้ ไม่รู้จักว่าใคร แต่ก็อินเดียกันยาวๆ ประมาณนี้เลย โอ้โห นี่ครับ ชุดเสื้อผ้า เนี่ยครับ ที่พื้นก็จะมีพวกยันต์อะไรที่เขาเขียนไว้หน้าร้านนะ ของคนอินเดียก็ แปลไม่ออก ที่นี่ไม่เข้าใจนะครับ ก็สองฝั่งที่เห็นก็ว่า ฝั่งนู้นก็ อินเดียล้วนๆโซนนี้ อ่า เนี่ยครับ ก็ ก็ยังมีฝรั่งมาเที่ยวนะ โซนอินเดีย ก็เพลินๆ อ่า เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆแล้วกัน เพราะผมก็ไม่มีเป้าหมาย เดินคนเดียวนะครับ วันนี้ เดินเล่นกันไปเรื่อยๆ เพลินๆกันไป ตอนนี้อยู่หน้าสถานีดับเพลิงนะครับ ก็จะเป็นทรงแบบ อ่า เป็นสถานีดับเพลิงโบราณนะ ตั้งแต่ หนึ่งเก้าศูนย์แปด นะครับ ก็ตอนนี้มีการรีโนเวทอยู่นะครับ ก็จะประมาณหนึ่ง แล้วก็ นี่ด้านหลังก็มีคาเฟ่ข้างๆเห็นไหม สวยงาม ก็เดินเล่นกันต่อครับ
เต็มถนนเลย
หลังก็จะมีป้ายพวกบอลลีวูดพวกอะไรอยู่นะ หลังจากพี่ก้อยไปส่งคนง่วงให้นอนที่ห้องแล้วนะครับ ก็ได้กลับมาเดินกับผมนะแล้วก็พาผมเดินนะครับ
สวยงามนะครับ
ดูพวกศาลากลางนะครับ แล้วก็พาไปทานข้าวอะไรเงี้ยครับ ก็แนะนำร้านข้าวว่ามันมีอะไรบ้างตรงไหนอะไรเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปดูพร้อมๆกันเลยว่า บรรยากาศยามค่ำคืนของปีนังมาเลเซียเป็นยังไงนะครับ
อ่ายืนนิ่งแล้วฮะเต้นไหม
นั่นคือเรือนะครับ เรือที่เขากำลังจะออกไปท่องเที่ยวนะครับ ใหญ่เบ้อเร่อเลยเห็นไหม ยอด
ไปดู เดี๋ยวมันก็ชัด
อืม เรือสำราญ ลำเบ้อเร่อเลย น่ารักดี อะไรนะ คนซื้อกันเยอะมากเลยผลไม้ คนซื้อเต็มเลยขายดีจัด Night Market นะครับ ก็ดูคนยังนั่งกินอยู่เลยนะ ตอนนี้ห้าทุ่มกว่าแล้วนะครับ จะเที่ยงคืนแล้ว โอ้เพียบเลย นี้มากินนะครับ สั่งปลาหมึกมานะครับเขาเรียกสตงนะครับ โซตงบากานะครับ ก็คือปลาหมึกที่เรากินนั่นเองโซแต่เรากินโซตงซานกุงนะครับ จะเป็นเหมือนปลาหมึก อ่าปลาหมึกอะไรอ่ะแบบคั่วกับน้ำมันงาอะไรเงี้ยครับ ประมาณนั้นแล้วก็สั่งหอยแครงนะ หอยแครงน่าจะแครง เดี๋ยวก็คล้ายๆภาษาไทยนะแครงบากานะครับอ่า นั่นแหละมันก็คือบากานั่นคือย่างรีบัส รีบัสน่าจะเหมือนแบบเอาไปดองหรืออะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าที่เนี่ยเวลาสั่งเขาจะเรียกว่าบาร์บีคิวครับ เหมือนเอาไปเผาอ่ะเขาจะใช้คำว่าบาร์บีคิวนะ มาแล้วสี่สิบสี่
เฮ้ย
สี่สิบสี่ริงกิต ถือว่าไม่แพง
สองอัน
ใช่ อันละ นั่นแหละ ประมาณยี่สิบเอ็ดอะเฉลี่ยไปยี่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
เออ
ก็ประมาณร้อยกว่าบาท
เออก็ไม่แพง
ไม่แพงไม่แพงแล้วก็ อันนี้
แต่
squid ที่นี่เรียกโซตง อันนี้หอยหอยแครงก็คือนี่แครงเนี่ย เคแรงเนี่ย เคแรงก็คือหอยแครง
เคอเร่งเคอเร่งเคอเร่ง
ใช่ใช่ก็คือหอยแครงเลย แล้วก็ไอไอบากะคือเผาที่เขาบอกว่าไอบาร์บีคิวอ่ะ ก็คือเผา
เผา
อ๋อ อีกอันหนึ่งก็คือ คือไอแครงก็คือเหมือนเอาแบบมายำหรืออะไรสักอย่างอะผมว่านะ
รีรีบัสอะไรนั่นน่ะเหรอ
อ่าใช่ก็คล้ายๆหูหมูนะครับ แต่เป็นปลาหมึกก็อร่อยดี ใช้ได้อยู่ แต่ได้เยอะนะ
อืม โอ้อยู่
ถือว่าได้เยอะอยู่ เป็นหนุมานอ้าปากอยู่อะ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าปกติศาลากลางจะไม่ได้มีการจัดไฟแบบนี้นะครับ แต่ว่าผมไปตรงกับช่วงอะไรไม่แน่ใจนะครับ ที่เขาฉลองนะ ก็เลยจะมีการตกแต่งไฟนะครับ ก็ สวยเลยแหละ แล้วก็เดี๋ยวผมจะต้องรีบกลับไปให้ทันตอนเที่ยงคืนนะครับ เพราะว่า จะเป็นวันเกิดของคนที่หลับอยู่ที่ห้องนะครับ ก็เดี๋ยวเรากลับไป Happy Birthday กันดีกว่า ตื่นไปเลย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy